เมื่อวันอังคารที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี อัญเชิญผ้าไตรและเครื่องสังฆทานพระราชทาน บำเพ็ญกุศลถวาย แก่คณะสงฆ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามจำนวน ยี่สิบสอง รูป มีพระธรรมไตรโลกาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ สถิตมหาสีมารามเป็นประธานสงฆ์ และได้สนทนาธรรมพร้อมมอบพระนิรันตรายและหนังสืออันเนื่องด้วยพระอาราม แก่ท่านเจ้าคุณด้วย ในการนี้หลังจากบำเพ็ญกุศลในพระวิหารหลวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระครูอุทิจานุศาสตร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้นำท่านเจ้าคุณ เดินเยี่ยมชมและสักการะปูชนียสถานในพระอารามแบบทักษิณาวัตร ท่านเจ้าคุณได้กราบถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสาปุสเทวะ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ปฐมเจ้าอาวาสณซุ้มจรนำฐาน พระปาสานเจดีย์ พร้อมดูจารึกศิลาที่เป็นพระบรมราชโองการเกี่ยวกับการสร้างวัด กราบสักการะที่เก็บอังคารของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อดีตเจ้าอาวาสรูปที่สี่ ซึ่งเป็นพระเถระที่มีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ และจับ ได้สายสิญจน์ที่ใช้ในการพระราชพิธีทั้งปวง สืบต่อมาจากพระพรหมมุนี แย้ม อุบวิกาโส อดีตเจ้าอาวาสรูปที่สาม กราบและถวายสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหามกุฏพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ณ ปราสาทพระบรมรูป พร้อมมอบชุดไดอารี่ แด่สมาชิกสายราชสกุลในรัชกาลที่สี่ที่มาต้อนรับ อนึ่ง พระครูอุทิศยานุศาสตร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้มอบรูปเหมือนพระราชยานดิลก วิทย์สุวรรณเถระ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง ทอ และอดีตเจ้าอาวาสวัดปลัดสัตว์ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์แต่ครั้งบรรพชาเป็นสามเณรและมีศักดิ์เป็นญาติผู้ใหญ่ พร้อมกระเป๋า ราชประดิษฐ์ของทางวัดแก่ท่านเจ้าคุณด้วย ต่อมาท่านเจ้าคุณได้รับมอบของที่ระลึกที่ผู้มารอต้อนรับนำมามอบให้อีกด้วย ก่อนกลับได้แวะกราบนมัสการและถวายสังฆทาน แด่พระราชมงคลญาณผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระเถระของพระอาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้สร้างขึ้น ตามธรรมเนียมประเพณีโบราณที่ว่า ในราชธานีจะต้องมีวัดสำคัญประจำสามวัด คือ วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และวัดวัดราชประดิษฐสถาน เช่นที่สุโขทัย สวรรคโลก พิษณุโลก และพระนครศรีอยุธยา แต่ในสมัยรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชกาลที่หนึ่ง โปรดเกล้าให้สถาปนาวัดสลัก เป็นวัดนิพพานาราม และเปลี่ยนเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ แต่ต่อมามีพระราชดำริว่าในกรุงเทพยังไม่มีวัดมหาธาตุ จึงเปลี่ยนชื่อวัดพระศรีสรรเพชญเป็นวัดมหาธาตุ และพระสัมพันธวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์พระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ พระพี่นางเธอในรัชกาลที่หนึ่ง ทรงบูรณะวัดเลียบ ต่อมาได้นามว่าวัดราชบูรณะ ยังคงขาดแต่วัดราชประดิษฐ์เท่านั้น จึงทรงสร้างขึ้นใหม่ เพื่อให้ครบตามโบราณราชประเพณี และเพื่อพระอุทิศถวาย แก่พระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตินิกาย เพื่อที่พระองค์เองและเจ้านายข้าราชการ ที่จะไปทำบุญที่วัดฝ่ายธรรมยุตินิกายใกล้พระบรมมหาราชวังได้สะดวก วัดราชประดิษฐ์จึงเป็นวัดฝ่ายธรรมยุติกนิกายวัดแรกที่สร้างขึ้น เพื่อพระสงฆ์ในนิกายนี้ เพราะวัดอื่นๆของฝ่ายธรรมยุตเป็นวัดที่แปลงมาจากวัดของมหานิกาย วัดราชประดิษฐ์สร้างขึ้นในที่ดินที่เคยเป็นสวนกาแฟของหลวง โดยก่อสร้างในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด เดิมพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่าวัดราชประดิษฐสถิตธรรมยุติการาม เมื่อสร้างเสร็จแล้วได้เปลี่ยนเป็นวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เพื่อให้เหมาะสมกับเป็นที่ประดิษฐานหลักศิลา ซึ่งเป็นสีมามีจารึกคาถาบาลีและภาษาไทย ซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์รวมสิบหลัก ปรากฏในประกาศเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ในเรื่องประกาศให้เรียกนามวัดราชประดิษฐ์ให้ถูกว่า มีผู้เรียกวัดราชประดิษฐ์ว่า วัดราชบัณฑิต วัดทรงประดิษฐ์ ไม่ถูกต้องกับที่พระราชทานนามไว้ จึงทรงกำชับว่าให้เรียกชื่อวัดว่า วัดราชประดิษฐ์ หรือวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม หลังจากทรงสร้างเสร็จแล้ว ได้ทรงอาราธนาพระศาสนโสพล สาปุสสะเทโว เปรียญธรรมเก้า หรือสามเณรสา ผู้สอบเปรียญธรรมเก้าประโยคได้ขณะเป็นสามเณร เป็นสามเณรนาคหลวง สายเปรียญธรรมรูปแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ จากวัดบวรนิเวศวิหาร มาเป็นเจ้าอาวาส เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ปีฉลู ทรงกระทำการสมโภช ทั้งเจ้าอาวาสและวัดใหม่เป็นเวลาสามวัน วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เดิมพื้นที่บริเวณนี้เป็นโรงเรือนที่อยู่อาศัยของข้าราชการรัชกาลที่สี่ ทรงขอซื้อที่เพื่อสร้างวัดธรรมยุติกนิกาย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด เพื่อสำหรับเจ้านายข้าราชการฝ่ายหน้าในได้บำเพ็ญกุศลสะดวกขึ้น เพราะใกล้พระบรมมหาราชวัง ในพระวิหารหลวงมีจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพระราชพิธี สิบสอง เดือน ที่รัชกาลที่ห้า ทรงโปรดเกล้าให้วาดไว้ มีสถาปัตยกรรมที่น่าชื่นชม เช่น ปราสาทเจดีย์ ปรางขอม ปราสาทพระรูป ปราสาทพระไตรปิฎก เป็นต้น